ดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของจูใจครับ
ครับ น้องคุณจะพา
ไปเดินช้างกันนะครับ
ไป
อืมนู่นนะมันเห็นสวยไหม
วันนี้เรามีไกด์พิเศษนะคะ น้องขุนเป็นอะไรคะวันนี้ เป็นไกด์พาทัวร์ช้างใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
วันนี้จะไปดูอะไรคะ
จะไปดูช้างกินอาหารกันครับ
<laughs>
แม่หวานระวังรถด้วยนะ แม่หวานระวังรถต้นไม้ด้วยนะ
ครับลูก โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ <laughs> ชูใจอยากไปหาป้าแต่ว่าแม่ไม่ยอมเดินสักที ต้องให้แม่กินหญ้าหน่อยนะคะ <laughs> ชูไม่ยอม ชูพยายามลากไปหาป้านะคะ ตามตูดป้าใหญ่เลย น้องขุนระวังช้างลูก ครับลูก เออยืนตรงนั้นละลูก ชูเอ้ย น้องจะปีนก้อนหินนะคะ ไปไหนน้องชู โอ้โห ดึงหญ้าแล้วนะคะ อากาศดีอีกแล้วนะคะ วันนี้แดดไม่ค่อยจ้าเท่าไหร่นะคะ รอน้องก่อนลูก โอเคไหมลูก <laughs> ง่วงน้อยๆนะคะ แอบดึงหญ้าดึงใบไม้นะคะ ปีนแล้วค่ะ ปีนละ เรื่องปีนไว้ใจน้องชูนะคะ โอ้ย ตาเหลือก <laughs> ตาเหลือกตาค้างกันเลยนะคะ ปากก็ได้กินนะคะ หางก็ได้ตบ <laughs> โอ้โห แม่กลมเลย เหรอ พ่อควานบอกว่าถ้าหญ้าหมดก็กินฟางนะคะ แม่แทมมี่ฟางน้องชูใจนะคะ โอ้โห มาเป็นจังหวะดนตรีเลยจ้ะ ป้าดุยเบื่อ ท้องเขานะคะ กะไอ ถูกับตอไม้นะคะ เมื่อสักครู่นี้ เอาขาอีกจ้ะ พ่อควานบอกว่าพักยกให้แม่ทอมมี่ขัดตัวก่อนนะคะ
ถอยเลย ถอย เอาระวังรถ วิ่งไปหารถได้ยังไง
ไปไหนกันนะ
โอ้ย
แม่จ๋าชูอยากไปหาป้าแล้วจ้า เดินสักทีเถอะจ้าแม่จ๋า <laughs> ไปละไปละไปละ กระวนกระวายนะคะ อยากไปหาป้าแล้ว อ่าไปดูดนมป้าแล้วจ้ะตอนนี้ เอาไม่ดูด โอ้ ป้าดุยสูงมากเลยเนาะ ถ้าเห็นอย่างนี้เนาะ เห็นต้นไม้ ระวัง ระวังตัวต่อตัวแตน อ๋อ อันนี้คือต้นมะเดื่อนะคะ แม่ๆก็จะมาหาลูกมะเดื่อกินกันจ้ะ ก็เริ่มสุกนะ กำลังแดงๆกันนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะตายไม่ตายเนาะ เอ้า มีเด็กพักยก มีเด็กพักยกว่า เอาตกใส่หัวคนหัวช้างแล้ว การยืนบนหลังช้างนะคะ ก็ต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็การทรงตัวที่มั่นคงนิดนึงนะคะ <laughs> ลำพังนั่งอยู่ข้างบนก็สูงแล้วนะคะ จะให้ยืนอีกโอ้ยไม่หวั่นไม่ได้ละใจสั่น กลัวความสูงนะคะ น้ำชูทำอะไรล่ะลูกจอมปีนป่ายนะคะ เมื่อก่อนบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านพักของหม่าม่านะคะ ตอนนี้แกย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ น้องกินมะเดื่อเหรอลูก ฮะ
แต่นี่เถอะเอ้ย
<laughs> ขอดึงนิดหน่อย ช้างอยู่ตรงไหนโล่งเลยนะคะ ตรงนั้น
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปแกะกล่องบ้านหลวงของป้าเจี๊ยบครับ
วันนี้มาอีกวันแล้วใช่ไหมคะลูก
ใช่แกะนะ
แกะเลยนะครับ
ฮะอืม
โอ้แหนม โอ้โห โอ้โห
ไม่แหนมไง
แหนมน่าทานไหม
แหนม
น่าทานมากเลยค่ะ
พี่แหนมคือแหนมนะครับ
ครับ
ตัวนี้คือไส้กรอกนะครับ
ครับ ป้าเจี๊ยบเมตตาส่งมาให้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
อ๋อ วัน วันนี้ เมื่อวานเนาะ เมื่อวานเป็นอะไรนะ จำได้ไหม น้ำพริกอะไรนะ
น้ำพริก
ปลา อ๋อ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็น เอ่อ แหนมแล้วก็ไส้กรอกนะคะ <laughs> ขอขอบพระคุณป้าเจี๊ยบมากๆเลยค่ะ ที่เมตตานึกถึง เอ่อ ครอบครัวของน้องชูใจนะคะ
ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับป้าเจี๊ยบ
อ่า น้องขุนรักป้าเจี๊ยบ
หนูรักป้าเจี๊ยบโลกมหาสมุทรเลยครับ
เหรอ แล้วเราจะขออะไรให้ป้าเจี๊ยบ ขอให้ป้าเจี๊ยบมีกินมีใช้
ขอ ให้ขอให้ป้าเจี๊ยบมีกินมีใช้
ไม่รู้จักหมดนะครับ
ไม่รู้จักหมดนะครับ
แล้วก็คุณยายละไม
แล้วก็คุณยายละไม
ป้าติ๋วด้วยนะครับ
ป้าติ๋วด้วยนะครับ
อ่า วันนี้แม่หวานก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>